สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราได้รับโอกาสนะคะ ที่จะไปทำไร่ขุดขิงกันนะคะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าขิงแบบหัวใหญ่มาก ซึ่งจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ แล้วก็ในทริปนี้เราก็จะมีการแคมปิ้งแล้วก็การ hiking นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งจะเป็นการปีนเขาครั้งแรกของเรานะคะ ที่แบบโอ้ยสุดยอดจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ร่วมทริปกับเราจริงๆนะคะ ทริปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวทุกคนไปติดตามกันได้เลยนะคะอยากจะบอกว่าสนุกมากแล้วก็ โอ้ my god ฟินมากนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามกันเลยค่ะ ไปเลย ชาดา ทุกคนเรามาถึงที่ไร่สวรรค์แล้วนะคะ โอ้ยแล้วก็ภูเขาสูงมากเลยนะทุกคน จะบอกว่าโอ้ยอากาศไม่ได้เย็นมากนะคะ ตอนนี้อากาศแบบ อุ่นๆเนาะแล้วก็ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะ ทุกคนมาที่นี่นี่ต้องแบบว่าต้องทำใจให้ได้นะคะ เราจะไปทำกับข้าวเย็นนี้กันเลยนะว่ามีอะไรให้ กินบ้างในสำหรับคืนนี้นะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะทุกคนซึ่งน้ำเนี่ย เขาก็ต่อมาจากภูเขานั่นมานะคะ อยากจะบอกว่า โอ้ยน้ำเย็นมาก น้ำเย็นนี่ก็น้ำไหลแรงมากนะคะ นี่นี่โอ้ my god โอ้ว้าวแรงจริง ๆ นะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไปเตรียมพร้อมสำหรับที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามืดมาเราจะมองไม่เห็นนั่นเองนะคะ ถ้าแบตโทรศัพท์เราหมด เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมที่พักของเราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำอะไรต่อเลยค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็เป็นวิวจากด้านในเต็นท์ของเรานะคะทุกคนก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ อบอุ่นมากๆเลยนะคะ สวยมาก เอาล่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ว้าว เป็นปลาส้มนั่นเองค่ะ น่ากินมากๆเลย ถึงเวลาย่ำยามนะคะทุกคน ค่ำคืนนี้ก็มีหลายเมนูเลยนะคะทุกคน ใครอยากกินอันไหนก็กินได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยเมนูแต่ละอย่างเนี่ย
เห็นเนาะ
เยี่ยมยำ หลังกินข้าวเสร็จเราก็เตรียมพร้อมที่จะนอนแล้วนะคะทุกคนเงียบสงบมากที่นี่ Hey Hamadi, tonight is really nice because it's windy, it's dark everywhere, and no sound, just only the sound of wind. And oh my god, it's just so romantic. And yeah, I'm here alone. That's it. Alone with the moon, and yeah, you see that? <laughs> So I love it so much. Good morning ทุกคน อันนี้ก็เป็นเช้าของวันแรกนะ แล้วก็เราก็มานอนไร่เมื่อคืนลมพัดแรงมากฟินมากๆเลยนะคะเมื่อคืน ตอนนี้เราอยู่ไร่ขิงก็ต้องดื่มน้ำขิงนะคะทุกคนแบบสดชื่นมาก จะรู้สึกแบบว่าชุ่มคอมากนะคะสำหรับใครที่เป็นไอก็ดื่มน้ำขิงเช้าๆนะคะ สามารถดื่มได้ทั้งวันเลยนะ แล้วแต่คนที่อยากจะดื่มนะคะ เช้านี้ก็ปิ้งขนมปังแล้วก็ ราดด้วยนมข้นหวานๆนะคะทุกคนฟินมากบอกกับอากาศเย็นๆที่นี่มากเลยนะคะ
ถึงเวลากินข้าวอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าของกลุ่มเรานะคะซึ่งกินเป็นวงใหญ่เลยค่ะ
มาซัมใบ
อร่อยมาก ซึ่งไปเวลาไปป่าไปไร่นะคะ กินข้าวกันเป็นกลุ่มแบบนี้เป็นอาหารมื้อที่แบบว่า ไม่มีอะไรเลิศหรู แต่เราก็กินอย่างอร่อยอร่อยกันนะคะทุกคน
Tụi con này nữa thì tôi thua lúa tại rô liền. Tao nó
天
cái đó. Thời lúa tại rô là lúa tại rô tỏ rồi.
บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายจ้ะนะ ไปเที่ยว สวยดาว
ปูสวยดาว
ภูเสาดอย ที่เนี่ยที่เดียวอ่ะ
วันนี้เราจะไปขึ้นเขากันนะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ จะไปขึ้นภูเขาฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหม นี่เราจะขึ้นลูกนี้นะคะ ซึ่งภูเขาลูกนี้เขาเรียกว่า ผาหลวงนั่นเองนะคะ ทุกคน เป็นผาที่แบบสูงมาก ซึ่งวันนี้เราน่าจะใช้เวลาในการขึ้นประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เป็นครั้งแรกของสาวๆนะคะ ที่จะปีนเขาลูกนี้นะคะ ไม่มีผู้ชายไปด้วยเลยนะคะ เราอ่ะจะเจออะไรก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ทุกคน เราก็จะรู้สึกหวั่นๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปพบกับสาวๆว่ามีใครบ้างนะคะ เราก็จะมีนี่เลยสาวอีกคนนึงนะคะ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อน้องดา
น้องดาโอเค อันนี้ก็น้องดาจะไปปีนเขากับเราด้วยนะ แล้วก็อีกคนนึงนี่ค่ะ
ฮายวันนี้เราจะไปปีนเขากันนะคะ ซึ่งเขาที่เราจะปีนก็คือเขานี่เอง
เขาไม่สนใจนะ
เขาไม่รักค่ะเจ็ด
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้น
เดินทางกันเลยนะคะ ไปเลย
ไปเลย
ไปแล้วนะ อันนี้เราเพิ่งจะ ออกจาก จุดกางเต็นท์ ภูเขานี้ก็จะเต็มไปด้วยหินนะคะนี่มีแต่หินสวยๆทั้งนั้นเลยอะ หินลายออกแนว เกล็ดงูนะคะทุกคน สวยนะคะ ข้างบนก็เป็นหินหมดเลย โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาติดนะคะ ติดแงกอยู่ตรงกอไผ่เนี่ย
ว่าหนีป่าเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทะลุออก ตรงหลังต้นไผ่นี้เอาแล้วกันนะคะ
มือของต้อง
โอ้ นี่แหละ นี่เราเจอน้องชิเมโจไดด้วยนะ น้องชิเมโจไดตัวใหญ่มากนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นพริกม่วงนะทุกคน พริกม่วงน่ากินมาก น่ากินมากพริกม่วง ก็มีพริกแดงด้วย ตอนนี้เราถึงไหนละ เรา เลยครึ่งทางหรือยัง ยังเหรอ ตอนนี้เราก็ใกล้ลงใกล้จุดแม่น้ำนะ เรากำลังจะขึ้นไปภูเขาบนนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงน้ำตกเรียบร้อยนะคะนี่ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ ตอนนี้เราก็พักในกระท่อมของชาวไร่ที่นี่นะคะ เป็นไงบ้างเต้
เหนื่อยมาก ใครที่จะมาก็
คือแบบ
เซตตัวเองไว้ก่อนแล้วก็ใครคิดว่าใครทำได้ก็สู้ต่อไป
จิ๊บจิ๊บเมื่อกี้นี่เราเกือบลงหน้าผาด้วยนะ แต่ว่าเราไม่มีเชือกเราก็เลยต้อง
ใช่
อ้อมเนาะ อ้อมแบบเดินสักไกลเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาก็ มาได้นะคะต้อนรับเสมอ
เจ๊ อ่ะ ไม่เป็นไงบ้าง ขึ้นเขา
เหนื่อยไหมนี่พูดไม่ออก
เหนื่อย
ขาสั่น
ตอนนี้ไหมขาสั่นนะคะทุกคน ครึ่งทางของเรานะคะ ซึ่งเราก็เห็น ภูเขา เกือบหัวโล้นแล้วเชียว โอเคทุกคน ว้าว ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เหลือพวกนางสองคนนี่ พวกนางสองคนกำลังมาอยู่นะ ไม่ไหวละ ซึ่งจุดที่เรามานอนพักก็คือจุดนี้นะคะทุกคน นี่ตอนนี้มือดำหมดแล้ว จุดนี้นะคะ เรามาพักจุดนี้ แล้วเราก็เดินขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาแล้วก็มาแนวนี้นะคะ แล้วก็ค่อยลงมานะคะ ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นเขามาอีกทีนะคะ ข้ามน้ำตกนะคะทุกคน แล้วเราก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามาจุดนี้นะคะ ไปต่อนะคะ เราเจอถ้ำถ้ำหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นถ้ำอะไรเราก็ไม่ทราบเนาะ เดี๋ยวจะส่งให้ทุกคนดูแล้วกันนะ เป็นถ้ำลึกลงไปนะ ตรงนี้ มันจะมีรูลงไปอ่ะ รูระหว่างฝั่งโน้นนะคะ สวยมาก ว้าว ข้างบนนี้ก็เหมือนกันนะคะ และแล้วเราก็ถึงจุดหมายแล้วนะคะทุกคน เย้ ว้าว ว้าวทุกคนสวยมาก ดูจากด้านหลัง ความสูงนะคะ ความสูงความไกลนะคะ เห็นหมดเลยนะคะ นี่ สวยงามมากทุกคน แล้วก็อยากจะโชว์ทุกคนเห็นตรงนี้ ตรงผาตรงเนี้ยภูเขาลูกนี้จะเต็มไปด้วยหน้าผานะคะ ทุกคนเต็มไปด้วยหินใหญ่นะ จะสังเกตตรงร่องๆขาวๆตรงเนี้ย อันนี้เป็นหน้าผาทั้งนั้น ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเขตของบ่อเกลือแล้วนะคะทุกคน พวกนางสองคนตอนนี้อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ว้าวลมเย็นมาก สังเกตจากดอกหญ้านะคะทุกคน
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราปีนเขาเสร็จนะคะ เราก็ต่อด้วยการขุดขิงนั่นเองค่ะ
ทุกคนขิงใหญ่มากเลยนี่ โอ้ว้าว
ขิงต้นนี้มี3 โล 8 ขีดนะคะทุกคน โอ้ my god ใหญ่มาก
Chỉ bố đấy đó, giờ thì chỉ mang chạy thì giờ cho nó
Nhớ là vô đu la chứ khía nè.
À, mùi bảo tế chị.
Nhớ là vô đu la.
Ông họ nói à, đâu có dễ tôi khởi họ nói.
Ư khởi họ nó ta vậy ư chỗ khởi họ khía đó nó theo.
Cho từ cái này hay cho nó khế xía rồi.
Nó khế xía, nó khế xía nó khế đó. Cho nó là bán nhiệt đua cho nó. Đó là cho nó là thằng nó rong nó cũng đủ lo
cho tư.
Cho nó đúng không? Cho khế
Khế mà nó khế vì có hả? Ông gì hết.
เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับทริปของเราวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย